แม่เจ้ารถถังครับ
โอ้ยสื่อเนาะว่าธรรมดาเนาะ
<laughs> นางนาซาใหญ่
โอ้หนังหนาชายอีหลีนี่สุดยอดอีหลีเนาะ
ครับ <laughs> ครับ
พี่น้องเลยขนาดเลี้ยงแบบบ้านๆ
ครับ
เนาะ
ครับ
ครับเอาผ่านไปตัวแรกพี่น้องตัวแรกโอ้
ครับ
ตัวนี้เก้าเจริญบ่ดีครับนี่
ครับลูกเก้าเจริญครับ
ลูกเก้าเจริญพี่น้องนี่ น้องเขาเบิ่งเลย
ครับ
ผู้เพิ่นอยู่ตัง ตั้งหม่องตั้งบอลเพิ่นก็สิอาศัยตัวนี้แหละครับนี่ ตลับเม็ดนี่แหละ
นิ่งๆลูกนิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆครับ
เฮาประมาณดอกลงเทียเพิ่นก็สิหาว่าเฮาตัวเพิ่น วัดเห็นแต่ว่าอีจริงก็ฮู้อยู่แล้วแหละนะครับเนาะ
ครับ
แต่ว่าอยากให้พี่น้องเห็นเลยพี่น้องเลย
อยากให้พี่น้องเบิ่งน้ำ
ครับอันนี้ก็ร้อยเศร้าหาร้อยเศร้าหาได้เยอะ
ครับ
ประมาณนี้เนาะ
ครับประมาณนั้นล่ะ
แต่ว่าขวดงามได้นี่เนาะพี่
ครับ
พี่น้องเลย
ขวนงามครับ
พี่ครับเงินหาบทองเลยพี่น้องเลย
อ่า ครับ หางกระเง่า
หางเป็นปุ่มเป็นงอนพี่น้องเลย
หางเง่าแผ่นหลังแผ่นหลังกระใหญ่ดี
ควายงามแผ่นหลังนะ
ครับ
วานไม่เปลี่ยนแล้วเนาะ
<laughs>
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเปิดราคาควายครับ กับพ่อแน่นเล่าพี่น้องบ้านเจ้าบ้านหยังฮือ
บ้านโชคชัยครับ
ไอตำบล
บนศรีสำราญครับ
อำเภอพรเจริญนี่เนาะ
ครับพรเจริญครับ
จังหวัดบึงกาฬเบอร์โทรศัพท์เนี่ย
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
หนึ่งสองหก
ครับ
แปดห้าหนึ่งเจ็ด
อ่ามีอีกเบอร์บ่
เออเบอร์เดี๋ยวผมสิส่งให้หัวหน้าอีกเที่ยหลัง
เออค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ
ครับเบอร์มันมีเบอร์ใหม่อยู่
ครับสำหรับพี่น้องที่อยากเปิดราคาควายนะครับเด้อ จากที่ขายควายนั่นแหละพี่น้องก็โทรมาหาผมได้ ศูนย์ หก สี่ หก สอง สาม ห้า สี่ เก้า เก้า หรือจะผสมเทียมทั้งวัวทั้งควายแหละพี่น้อง ก็โทรมาเบอร์เบอร์เมื่อกี้ได้ มื้อนี้เราเปิดจักตัวเนาะตัวนี้เจ้า
สองตัวครับหัวหน้า
สองตัวเนาะ
ครับ
แต่ตัวนี้บ่ได้เปิดได้พี่น้องนี่
ครับตัวนี้ไม่ได้เปิด
เพิ่นซื้อมาสามแสนห้าพี่น้องตัวนี้สูงสูงตัวใดได้วัดอยู่บ่ครับนี่
<laughs> สูงผมวัดตองเอาไม้ไม้นั่น ช่วงที่ทองใหญ่นั่นสูงร้อย สี่สิบห้าเลยครับ
สูงร้อยสี่สิบห้าเนาะ
ครับสี่สิบห้าบวกครับ
ควายเงิน ควายเงินแสนควายสามแสนพี่น้องนี่อ่างไงเนาะหนาพร้อมเนาะ
ครับ ครับ
ลูกเพิ่นนี่พอได้ขึ้นนี่น้อยๆนี่
พอไอ้เพชรอุดรจูเนียร์ครับ
ตัวนี้พี่น้องนี่ ครับส่งลูกดีได้เพิ่นนี่เนาะ
ครับ
ครับเอาเบิ่งเอาพี่น้องควายเงินแสน ให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวสิพาเพิ่นไปเบิ่งตัวไปไปเบิ่งตีเฮาสิ ขายหุ่นละบัดนี้ตัวนี้ได้ลูกพ่อได้แม่ได้น้อยๆนี่
ตัวนี้บ่ครับตัวนี้บ่มีใบเขาว่าสายป่านสลินครับ
โอ้สายป่านสุริน
ครับเขาเว้ามาผมก็ว่า
ไอ้ลูกเป็นลูกตัวใดล่ะ
ลูกตัวนี้ครับ
ตัวนี้โอ้
แม่เพิ่นใส่สั่งอุดรเดี๋ยวนี้
โอ้ตัวนี้สร้างอุดรติดอยู่
ครับครับได้อยู่หกเดือนแล้วครับ
ได้หกเดือนแล้วนะครับเนาะ
ครับผม
สร้างอุดรในบ้านเฮาเขาเจ้าทับตัวใดทั้งผลที่เอามานะ
ผมให้เขาทับให้หมอนุ่มอยู่ บัวขาวเขาเอาน้ำผม สามพันห้าครับ
สามพันห้ามีประกันบ่
เอาสามเทือครับ
โอ้สามเทีย
ครับ
ครับประมาณนี้พี่น้องแล้วแต่ระยะทาง
ครับ
ผมถ้าไก่ผมก็สามพันหาเอือนนะพี่น้องเอ้ย น้ำมันมันแพง ตัวนี้ก็งามราคาตัวเมียเพิ่นนี่เท่าใดคือครับนี่เมียเพิ่นนี่
ตัวนี้บ่ครับ
ครับซื้อมาตอนซื้อมา
ตัวนี้ตอนซื้อมา ซื้อมา เออเก้าสิบห้าได้หนนะ
ง่ายคือซื้อได้
แต่แต่มันมีทองแรกคน
โอ้มา
แต่มันมีทองตัวนี้
ทองแรกบนมาออกแล้วก็มาออกน้ำพ่อจักตัว
มาออกนะผมตัวเดียวนี่ครับนี่
ตัวไหนตัวไหน
นี่ครับนี่
โอ้ มาเบิ่งตัวคนจะขายอีกสองตัวพี่น้องเป็น เป็นคุ้ยคุ้ยแม่นางเนาะ
ครับเพื่อนแม่นางครับ
ได้ประมาณปีกว่า
ครับปี วันปีสองเดือนแล้วครับตัวนี้
เมื่อได้พี่น้องอยู่ในห่มครับนี่ใช่ กับตัวเนี้ยเราอยู่ในห่มแต่ว่าก็สิแกล้งอยู่ดอกก็เบิ่งเงี้ยมันขึ้นอ่ะพี่น้องถ้าเบิ่งเว้นอาจจะมืด มาเบิ่งตัวนี้ก่อนตัวนี้พ่อใดเนาะ
ตัวนี้ลูกยกมงคลครับ
ยกมงคลตัวนี้พี่น้อง
ครับผม
นี่นะให้พี่น้องเบิ่งก่อนนี่ยกมงคล เพิ่น ทับไว้ กำหนดคลอดสิบมีนาหกสี่ น้ำเฮามันกะกรกฎาหกห้า
ครับ
ปีหนึ่งกับสองสามเดือนนี่แหละเนาะ
ครับประมาณนั้นแหละหัวหน้า
มานี่พี่น้องนี่ ครับ งามอยู่เด้ยกจูเนียร์ก็เลยเนาะเออยกยกมงคล
ยกมงคลครับ
เอาวัดคนสูงให้พี่น้องคนเดิงพี่น้อง เพื่อความแน่ใจพี่น้องเบิ่งใน YouTube เดี๋ยวจะว่าหลอกตา สีผิวเนื้องามหนังหนาชายใหญ่เนาะคนนี้เนาะอุ้ยงามครับพี่น้องเคยงาม
ครับ ครับ ตีนก็ใหญ่เด้หัวหน้า
เนาะเล็บตีนเท่าคนเนาะ
ตีนเพิ่นคือควายเถิกนี่
เนาะ
ครับ
ยศลูกยศ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวและยืนดีๆยืนตรงๆดิลูก
เล็บ
ยืนตรงๆครับตีนใหญ่ดี
ตีนใหญ่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวลูกเดียว
เดี๋ยวนะใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ร้อยเศร้าหาได้บ่ ประมาณร้อยเศร้าหาประมาณนี้แหละเนาะ
ครับ ร้อยเศร้าหานี่บวกอยู่ดอก
ครับ ร้อยใช่ฮะร้อยยี่สิบห้าพี่น้อง
ครับ
ผมเบิ่งสามร้อยหกสิบองศาพี่น้องมันกัน ครับพี่น้องมันมาครับนี่
ครับ
ตัวแม่
กกหาใหญ่กกหางใหญ่
ตัวแม่ ก็ มันไทยก็งามเนาะ
ครับ
สองกีม
ครับ
หางหางก็งามเนาะหางเนาะ
ครับหางงาม
โอ้ซาละหลังมันพี่น้อง
ครับ
ขวนกับหามเงินหามทอง
ครับ
อย่างดีเนาะ
ครับขวน
หนังหนา
ซองทางทั้งหน้าก็มี
เออครับครับพี่น้องเลย
ขวนทัดมาล่าก็มี
ครับ
ครับ
เอาไปไหนแบบนี้เนาะ
ครับ
พี่น้องอยากหูราคาได้อวันนี้อยากเอาไปพัฒนาต่อพี่น้อง ห้องไว้เท่าไหร่เนาะ
อันนี้ วางไว้ สิบสามห้าพันครับ
ครับ แสนสามห้าพันได้พี่น้องตัวนี้
ครับผม
ครับ มีนาเมษาพฤษภามิถุนา ปีปีสามเดือนประมาณสิบห้าเดือนเนาะเนาะท่านเนาะ
ครับปี ครับ ครับประมาณนั้นแหละครับ
ครับซื้อซื้อคนซื้อว่าจังไรละตังค์เพิ่น
ไอ แม่เจ้ารถถังครับ
โอ้ยซื้อเนาะบ่ธรรมดาเนาะ
นางหนาซาใหญ่
โอ้หนังหนาชายอีหลีนี่สุดยอดอีหลีเนาะ
ครับ <laughs> ครับ
เพื่อนพี่น้องเลยขนาดเลี้ยงแบบบ้านๆ
ครับ
เนาะ
ครับ
ครับเอาผ่านไปตัวแรกพี่น้องตัวแรกแข้งมัน
ครับ
หามาเบิ่งตัวต่อไปบาดนี้
ครับ
มาเบิ่งอีกตัวนี้ ตัวนี้
นี่แหละ
โอ้ ตัวนี้เก้าเจริญบ่ดีครับนี่
ครับลูกเก้าเจริญครับ
ลูกเก้าเจริญพี่น้องนี่ โอ้ห่างไหม คลอดเมษาหกสาม
ครับ
หกสี่หกห้ามันสองปีกว่าเนาะนี่เดี๋ยวเนาะแม่น
อันปีกว่าครับ
โอ้โอ้อันนี้กลับสัตว์
ครับ
โอ้ย
<laughs>
มันละคนละใบพี่น้อง คนละช่องกันอันนี้มีหน้าหกสี่
ครับไล่เลี่ยกันล่ะครับครับ
ไล่ๆกันพี่น้องเลย
ครับไล่เลี่ยกัน
ผมว่าควายสองปียังคือจะเขาสั่นเลยว่า
<laughs>
ลูกเก่าจะเลื่อนพี่น้องอ่ะวัดจนจูงให้พี่น้องเขาเบิ่งเลย
ครับ
ผู้เพิ่นอยู่ตัง ตั้งหม่องตั้งบอลเพิ่นก็สิอาศัยตัวนี้แหละครับนี่ ตลับเม็ดนี่แหละ
นิ่งๆลูกนิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆครับ
เขาประมาณดอกลงเทียเพิ่นก็สิหาว่าเขาตัวเพิ่น วัดเห็นแต่ว่าอีจริงก็ฮู้อยู่แล้วแหละนะครับเนาะ
ครับ
แต่ว่าอยากให้พี่น้องเห็นเลยพี่น้องเลย
อยากให้พี่น้องเบิ่งนำ
ครับอันนี้ก็ร้อยเศร้าห้าร้อยเศร้าห้าได้อยู่
ครับ
ประมาณนี้เนาะ
ครับประมาณนั้นล่ะ
แต่ว่าขวดงามได้ดีเนาะพี่
ครับ
พี่น้องเลย
ขวนงามครับ
พี่ครับเงินหาบทองเลยพี่น้องเลย
อ่า ครับ หางกะยาว
หางเป็นปุ่มเป็นงอนพี่น้องเลยพี่
หางยาวแผ่นหลังแผ่นหลังกะใหญ่ดี
ควายงามแผ่นหลังนะ
ครับ
วานไม่เปลี่ยนแล้วเนาะ
<laughs>
กระโหนกเขามัน
ฮู้ ฮู้ครับ
หูนะขนาดผมมาอยู่ไกลๆเพิ่นยังบ่
ครับ ขี่ก็ได้
เพิ่นยังกระวิดกระวาดเนาะขนาดผมอยู่ไกลๆเนาะ
ครับครับ เล็กน้อยขี่ก็ได้
ตัวนี้เมียเพิ่นตัวใดสัน
แม่เพิ่นอยู่ร้อยเอ็ดครับ
โอ้เฮาได้แต่ลูกมา
ครับ
อืม
แม่เพิ่นก็สูงเท่าใดแม่เพิ่นก็ได้
ครับอืมโอ้งาม
ครับ
ผมกับมีตัวหนึงแต่มันตัวผู้หัวแต่ได้บ่ทันพ่อสองเดือนอยู่
ครับ <laughs>
ครับ
แม่เพิ่นนี่ประมาณร้อยสี่ห้าสี่หกนี่แหละ
ครับ
แม่เพิ่นนะ
อืม เอาห้องไว้ตัวนี้
ครับอันแม่เพิ่นเป็นสายเพชรอุดรเนี่ยหั่นน่ะ
บ่
เบื้องเป็นหยังฟ้อนล่ำเนี่ย
เออหูหูควรล่ำเนาะนี่เนาะ
<laughs> ครับสายเพชรอุดร
ครับห้องไว้เท่าใดเอาบอกพี่น้องเพิ่นเนี่ย
ตัวนี้ก็ ราคาซ้ำกันครับ
บ่
ครับ
สิบเท่าใดก็
เอ่อ สิบสามหาพันครับ
สิบสามหาหาพันเนาะ
ครับผม
โอ้งามงาม
ครับงาม
ตัวนี้สียาวกว่าตัวเมื่อกี้อยู่ครับตัวนี้จะอ้างไงกว่าครับคุณคนพร้อมนะท่านเนาะ
คุ้นหู้พร้อม กินยาเก่ง <laughs> ครับคุ้นครับ
ท่านอบตท่านแน่นครับท่าน พอแน่นเมื่อแล้วได้เนาะวันนี้เนาะ
ครับ
เขาเรียกยังไงคืออ้วนนะครับนี่
ผมก็ไปเอายาน้ำหน้าเข้าเจ้าขอน้ำพี่น้ำน้อง
เกี่ยว
ครับแล้วก็เอาเฟื่องให้เพื่อนกินน้ำเนี่ย
แต่นี่ก็คอกเพิ่น คอกอยู่นี่เนาะ
ข้าวคอกกินนี่ครับ
นี่ผักเขียวให้พร้อม
ครับ
เอา คลิปนี้ไปแค่นี้แหละพี่น้องเอ้ยคือเสียนหุงกันอยู่ดอก ขอบคุณพอแน่นครับ
<laughs> ครับสวัสดีครับ
พอกันไม่คลิปหน้าพี่น้องครับสวัสดีครับ